สวัสดีครับ กิตติคนคำนวณนะครับ2-3 วันมานี้ไม่ได้ลงคลิปหวยนะครับผม ทั้งหวยฮานอยหวยไทยนะครับ ก็ เอาตรงๆนะช่วงนี้ค่อนข้างจะ เพลียๆ <laughs> สมองเพลียๆนะครับ คิดอะไรไม่ค่อยจะออก ก็คิดออกอยู่นั่นแหละนะครับแต่บางที หวย ลงไปแล้วนะครับหวยฮานอยเนี่ยมันไม่เข้านะครับก็ต้องหยุดไว้ก่อนนะเนาะส่วนหวยลาว ผมยังไม่แน่ใจนะครับตามปฏิทินของทาง เขาที่เขาให้มาเนาะหยุดถึงวันที่3พฤษภาคม ถ้าเปิดน่าจะเปิด วันพฤหัสวันที่3ก็เมื่อวานเอง วันอาทิตย์ นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ช่วงนี้นะครับบน กิตติ คนคำนวณ TV นะครับ ก็ยังจะไม่ได้ลงคลิปหวยนะครับ หวยไทยเพราะว่าผมเคยลงไปแล้วแหละ เคยลงไปแล้ว ล่าสุดเนี่ยคลิปวันที่2พฤษภาคมนะครับ ตารางเลขรางวัลวันที่2พฤษภาคมนะเนาะมันโดน report โดนรายงานนะครับผมก็เลย ไปอุทธรณ์ผ่านนั่นแหละแต่ว่าผมกลัวว่าถ้าลงคลิปหวยไทยไปอีกจะโดน report โดนรายงานอีก ผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปหวยไทยนะครับนะ หวยฮานอยทั้ง3หวยฮานอยก็ VIP ธรรมดา VIP ปกติแล้วก็ พิเศษนะเนาะ ผมก็จะงด30วันนั่นแหละตลอดเดือนพฤษภาคมนะครับ พอสูตรมันไม่เดินแล้วนะครับ ยังไงก็ไม่เดินก็เลยหยุดไว้ก่อน นะครับผม ก็จะมีหวยลาวนะครับขอเช็ควันอีกทีหนึ่งวันเวลาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะมา ออกรางวัล ในช่วงไหนในงวดที่จะถึงเนี่ยในวันไหนนะครับ วันจันทร์กับวันพฤหัสเนาะสองครั้งต่ออาทิตย์นะครับต่อสัปดาห์ ก็จะรอฟังข่าวอีกทีหนึ่งว่าเขาจะออกรางวัลใน เดือนไหนในวันไหนนะครับเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบ จริงๆแล้วถ้าจะคำนวณต่อเนื่องสำหรับหวยลาวนะครับก็ดูคลิปล่าสุดที่ผมปล่อยไปเนาะ นะครับที่เขาจะออกวันที่เท่าไหร่นะ23เมษายนหรือ22เมษายนนั่นแหละ นะครับคลิปนั้นแหละนะครับ ผมก็จะยืนยันสูตรตัวเลขตามนั้นนะครับนะ ในช่วงนี้ผมก็จะพยายามหาเรื่องมาคุยนะครับ คือ ผมเคยทำคลิปเชิญชวนนะครับ สมาชิกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาทำคลิป อัปโหลดขึ้น YouTube นะครับ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปัน เรื่องราวต่างๆที่ชื่นชอบนะครับ ให้คนอื่นได้รับรู้ นะครับ ผมก็จะทำคลิปแนวนี้แหละนะครับ มา เป็นแนวทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลด ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปนะครับ หรือวิธีการตั้งค่าต่างๆนะครับ จริงๆแล้วก็จะมี ยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับทำวิธีการนี้เลยแหละนะครับ แต่ว่าผมก็จะทำในส่วน ของผมนะครับ โดยวิธีการของผมแบบง่ายๆนะครับผม คลิปนี้ ผมก็หาเรื่องคุยนี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ที่การ <laughs> ในการทำคลิปของผมนะครับ หาเรื่องคุยไปเรื่อย ก็ เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ผมก็จะพยายามมาทักทายสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ในช่วงที่ ยากลำบากนะครับ ไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งครับ น่าจะ ยากลำบากกันทุกคนนะครับ โอเคครับผม เจอกันคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ